ประโยชน์ของใบชะพู สรรพคุณดีๆ อันโดดเด่นที่สามารถช่วยดูแลสุขภาพได้อย่างยอดเยี่ยม สวัสดีครับ ถ้าหากคุณกำลังสนใจเรื่องใบชะพู ดูวิดีโอคลิปนี้ให้จบนะครับ ประโยชน์เพียบ ใบชะพูนั้นมีประโยชน์สรรพคุณทางด้านสมุนไพรอย่างมากมายครับ ทั้งสามารถนำมาประกอบอาหารก็ยังได้ และถ้าหากคุณต้องการใช้ประโยชน์กับใบชะพูหรือรับประทานใบชะพูเป็นประจำ คุณก็ได้รับประโยชน์และสรรพคุณดังต่อไปนี้ หนึ่งครับ ถ้าหากคุณรับประทานใบชะพูเป็นประจำ ก็จะได้รับสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก สามารถช่วยดูแลร่างกายและชะลอวัยได้ สอง ครับ มีประโยชน์ทางด้านสมุนไพร มีส่วนช่วยให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้น สาม ครับ เหมาะสำหรับกลุ่มคนที่ใช้สายตาเป็นประจำ และจ้องจอคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือเป็นเวลานาน เหมาะมากเพราะว่าคุณรับประทานเป็นประจำ ใบชะพูสามารถช่วยคุณได้ ประโยชน์อย่างที่สี่ครับ ถ้าหากคุณรับประทานใบชะพูเป็นประจำแล้วล่ะก็มีส่วนช่วยเสริมสร้างสุขภาพ และสามารถบำรุงเซลล์ในร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยม ห้า ครับ ใบชะพูในงานวิจัยมีประโยชน์และมีส่วนช่วยทางอ้อมกับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับระดับน้ำตาล ซึ่งสามารถช่วยดูแลระดับน้ำตาลในร่างกายได้พอสมควร หก ครับ ใบชะพูเมื่อรับประทานเป็นประจำสามารถช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท เจ็ด ครับ ข้อมูลทางสมุนไพร ใบชะพูมีประโยชน์ทางอ้อมในการช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง แปด ครับ สามารถแก้ปัญหาอาการระคายเคืองคอและสามารถทำให้ชุ่มคอได้เมื่อมีอาการไอควรจะรับประทานดูนะครับ ใบชะพูช่วยให้ชุ่มคอได้อย่างน่าทึ่ง เก้า ครับ มีสรรพคุณทางด้านสมุนไพร สามารถช่วยลดอาการอักเสบของลำคอ ถ้าหากคุณมีอาการไอเป็นประจำ สิบ ครับ มีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่ต้องการดีท็อกซ์ลำไส้ หรือทำความสะอาดทางด้านระบบปัสสาวะอุจจาระ ซึ่งสามารถรับประทานใบชะพูเพื่อประโยชน์ชุดนี้ได้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับประโยชน์ในครั้งนี้ ถ้าหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิป สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์ ไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ